ฉันเกิดมาในครอบครัวที่มีปัญหา แม่ของฉันคลอดฉันและเลี้ยงฉันไม่ไหว จึงต้องยกฉันให้คนอื่น ตอนที่ฉันยังเด็ก ฉันต้องทำตัวน่ารักน่าสงสาร มันไม่เป็นตัวของตัวเองเอาซะเลย แต่ฉันก็ต้องทำเพื่อหลอกล่อให้อีนางนุชโง่นี่รับฉันมาเลี้ยง ฉันต้องพยายามออดอ้อนมันสารพัดเพื่อให้มันรักฉันจนโงหัวโง่ๆของมันไม่ขึ้น ทั้งเดินตาม นอนบนตักมันทำหน้าตาน่าสงสารเพื่อให้มันซื้ออาหารดีๆทรายแมวดีๆ ให้ฉันใช้ ฉันต้องแกล้งทำเป็นร้อน พยายามหายใจหอบและทำลิ้นห้อย เพื่อให้มันเปิดแอร์ให้ฉันนอน ทั้งๆที่ตอนเด็กแม่คลอดฉันในห้องพัดลมร้อนๆ ฉันพยายามเล่นหลอดและฝาขวดน้ำเพื่อให้อินุตโง่มันสงสาร และทำให้มันคิดไปเองว่า ฉันอยากจะมีของเล่นเป็นของตัวเอง และหลอกให้มันซื้อของเล่นดีๆ คอนโดสวยๆให้กับฉัน บางที ฉันก็ทำเป็นเสื่องซึม เพื่อให้นางนุชโง่มันเข้าใจผิดว่าฉันป่วย แล้วพาฉันไปหาหมอ ฉันชอบหน้าเหวอๆของมันเวลาที่หมอบอกว่า
เออ น้องไม่ได้ป่วยนะคะ ที่เห็นซึมๆ น้องอาจจะแค่ง่วงนอนค่ะคุณแม่
น้องอาจจะแค่ง่วงนอน